สวัสดีค่ะ ณ ตอนนี้นะคะ สิบอกว่า ข้อยเดินทางมาอีกแล้ว มาไกล ความสนิทสนมของข้อยกับเพิ่นเริ่มแบบว่าข้อยเริ่มสิมีใจให้เพิ่น เพิ่นเริ่มสิห่วงใยตลอด เอ่อ แล้วข้อยก็ แต่ว่าบ่ได้ไปมาหาสู่กันซุมื้อเดะพี่น้อง เพราะว่ามันแค่อะ สองเดือน อะ เป็นเวลาสองเดือน แค่แบบว่าดูใจกันแล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นฮักข้อยหลาย แล้วก็ อยากใช้เวลาอยู่นำข้อย ถ้าเกิดข้อยมีเวลาเพิ่นก็สิเว้าประมาณนี้ตลอดแม่นบ่คะ แล้วทีนี้น่ะ ข้อยก็เลยบอกเพิ่นว่า ฉันคิดแล้วนะ ฉันตัดสินใจแล้วนะ เรื่องที่จะไปแคนาดา เพิ่นเลยว่า อืม เธอคิดยังไง อ่า ฉันคิดว่าฉันจะไป พี่น้องสีหน้าเราอะ สีหน้าเราแบบว่าหงอยอะ เอาเป็นแบบว่าบ่ดีใจกันแล้วกัน แล้วแบบ โอเค แล้วก็ยิ้มสู้เด้ ข้อยรู้เลยสีหน้าเราอะ เรายิ้มสู้แล้วว่า โอเค บาดนี้ข้อยก็เลยว่า จริงๆแล้วฉันไม่ได้อยากไปเลยนะ เพิ่นเลยสวนมาว่า การตัดสินใจทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเธอ ฉันไม่อยากจะตัดสินใจแทน แต่ถ้าเธอถามฉันว่าฉันอยากให้เธอไปไหม ฉันไม่อยากให้เธอไป เพราะฉันคิดว่า เธอไปแล้วเธอจะไม่กลับมา อืม แล้ววันนี้เขาเรียกว่าทำไมถึงคิดแบบนั้น เพราะฉันคิดว่าผู้ชายคนนี้ ไม่ยอมจะทิ้งเธอแน่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาจะทิ้งเธอ เขาจะเลิกกับเธอจริงๆ ทำไมเขาจะต้องให้เธอไปแคนาดา เพื่ออะไร ไหนบอกว่ามีผู้หญิงคนใหม่แล้ว แล้วเขาจะให้เธอไปเพื่อ ข้อยเลยว่าก็เขาก็ยังอยู่กับผู้หญิงคนใหม่ เพราะว่าเขายังเลิกกับผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ แต่เขาจะเอาเธอไป เพราะว่าเขาอยากจะกลับมาหาเธอ และฉันคิดว่าเธอไปแล้วเธอก็จะไม่กลับมา แล้วเว้าแบบนี้เลย แล้วเว้าแบบ แล้วเว้าแบบ แล้วเว้า แล้วเว้าว่า เนี่ยคือความคิดของฉัน และฉันในฐานะที่ฉันเป็นผู้ชาย และนี่ถ้า ถ้าฉันเป็นเขา เนี่ยคือสิ่งที่ฉันจะทำ ถ้าฉันอยากจะได้แฟนฉันคืน ข้อยก็เลยว่า อืม โอเค เขาจองตั๋วให้ฉันแล้วนะ ข้อยก็บอกวันที่เพิ่น แล้วแบบ <sighs> เราถอนหายใจแล้วเราว่าว่า ฉันรู้นะ ว่าเธออยากไป แต่ก็ตามใจเธอ แต่ถ้าเธอถามฉัน ฉันอยากให้เธอไปไหม ฉันไม่อยากให้เธอไป แต่ฉันก็จะถือว่าเธอไปเที่ยว ข้อยก็เลยว่า อืม ฉันก็แค่ไปแค่เดือนเดียวเดี๋ยวฉันก็กลับ ข้อยก็ว่าจั่งซี้ เลาเลยว่า ฉันคิดว่าเธอไม่กลับมา ข้อยเลยว่าทำไมพูดแบบนั้นน่ะ มันคือความรู้สึกของฉัน เลาว่าจั่งซี้ อืม เหลือเวลาอีกหนึ่งอาทิตย์ข้อยก็ต้องบิน พี่น้อง ทีนี้ข้อย ข้อยมานี่ข้อยสิตั้งใจแบบว่า มาแค่ ข้อยตั้งใจมาแค่เดือนเดียวนะคะ เต็มที่ข้อยสิมาแค่เดือนเดียว ข้อยกลับไปบ้าน ไปห้องข้อย ไปหอข้อย ข้อยบ่ได้เก็บอิหยังเลยเดะพี่น้อง ที่นอนอิหยังข้อยก็อยู่ ข้อยก็จ่ายค่าห้องเช่าอิหยังปกติ แล้วข้อยสิบิน ข้อยไปหาเลา ข้อยสิบิน อยู่บ้าน อยู่เรือนเลา มื้อนั้นไปหาเลายามกลางคืน ไปหาเลาอยู่เรือนเลา แล้วยามมื้อเช้าถัดมาข้อยก็สิบินแม่นบ่ ข้อยก็ไปลาเลานั่นล่ะ ข้อยก็ไปบอกว่าข้อยเก็บของอิหยังเรียบร้อยแล้วนะ อิหยังจั่งซี้ ทีนี้เลาก็นั่งน้ำตาคลอแหมพี่น้อง ข้อยก็แบบ ใจข้อยก็บ่อยากไปแล้วบาดนี้ เหมือนกับมีความรู้สึกว่าข้อยมีใจให้ผู้นี้แล้ว ข้อยก็บ่อยากไป ข้อยจะไปเพื่ออิหยัง สิยกเลิกตั๋วก็บ่ได้แล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งข้อยก็มองบ่ออกว่าข้อยไปแล้วข้อยสิไปเฮ็ดอิหยัง ข้อยสิไปอยู่จั่งใด เลาก็นั่งจับมือข้อยแบบบักแน่นเลย เลาก็นั่งน้ำตาคลอ แล้วแบบเลาก็บอกว่า เหมือนฉันกำลังจะเสียเธอไป เหมือนฉันคงจะไม่มีโอกาสเจอเธออีก ในความรู้สึกของฉัน ฉันว่าเธอไม่กลับมา และเขาก็จะไม่ยอมปล่อยให้เธอกลับมา ข้อยเลยบอกว่า เธอคิดอย่างนั้นทำไม ฉันไปแค่สามอาทิตย์หนึ่งเดือนแค่เนี้ยเดี๋ยวฉันก็กลับมาแล้ว ไม่ไปอยู่หรอกแล้วฉันก็จะไปอยู่ได้ยังไงแล้วภาษาอังกฤษฉันก็ไม่แข็งแรงเพิ่นเลยว่าภาษาอังกฤษมันไม่ใช่เรื่องยาก เรียนก็ได้ คนใหม่ก็เยอะ เธอไปแล้วเธอจะเจอคนใหม่ นั่น มาแนวนี้เลยนะบาดนี้เขาเรียกว่าอืมฉันก็ไม่รู้ว่าจะเจอคนใหม่หรือไม่เจอคนใหม่แต่ตอนนี้ฉันไม่อยากเจอใคร ฉันอยากจะไปเที่ยว เพราะว่าฉันรับปากเขาว่าฉันจะไปแล้ว ตั๋วก็ซื้อแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งการตัดสินใจของข่อยตอนนี้มันขึ้นอยู่กับข่อยทั้งหมดบ่เกี่ยวกับเพิ่นนะคะ เพราะว่ามันบ่ได้เอิ้นว่าแฟนร้อยเปอร์เซ็นต์เอาง่ายๆรู้จักสนิทสนมกันมากขึ้นมีใจแค่มันแค่สองเดือนนะพี่น้องแล้วเขาคนข่อยเป็นคนที่แบบว่าสองเดือนเนี่ยเขาบ่เอิ้นว่าแฟนเอาง่ายๆโลดถ้าจะคบกับข่อยอย่างต่ำเลยคือหกเดือนขึ้นไปข่อยจั่งสิเออเจ้าเป็นแฟนข่อยแน่นอน เพราะว่ามักกันแรกๆมันเป็นเรื่องปกติของวัยรุ่นที่สิแบบว่าเออมักกันรู้จักกันจั่งซี้แม่นอยู่ แต่ว่าจะให้มามีใจให้กันร้อยเปอร์เซ็นต์ตกลงเป็นแฟนกันสองเดือนสำหรับข่อยข่อยว่าบ่แล้วข่อยสิเฮ็ดอิหยังข่อยบ่ต้องปรึกษาเพิ่นข่อยสิเฮ็ดอิหยังข่อยตัดสินใจเอาเอง เพราะฉะนั้นแล้วบ่บ่ถึงว่าแฟนนะคะข่อยก็ไปข่อยก็ไปลาเพิ่นแล้วก็กลับ กลับห้องสี่ทุ่มตีสี่บินไปสไปสนามบินแปดโมงเช้าบินค่ะ อีพ่ออีแม่ เที่ยนี้จะเป็นเที่ยแรกที่ในชีวิตข่อยเดินทางผู้เดียว ภาษาอังกฤษก็บ่แข็งแรงแล้วก็เอ่อไปบ่ถูกโตลอนโต ญี่ปุ่น เอ้ยบ่แม่นเว้าผิด โทษค่ะ กรุงเทพ ญี่ปุ่น ไปโตเกียว ไปลงญี่ปุ่น ต่อจากญี่ปุ่น ไปลงแวนคูเวอร์ ต่อจากแวนคูเวอร์ มาโตลอนโต เดี๋ยว สิ่งหนึ่งที่บ่ฮู้ก็คือว่าเฮาบินจากบินจากกรุงเทพไปโตเกียว ไปญี่ปุ่นนะคะ รอขึ้นเครื่อง แล้วก็จากกรุงเทพถึงญี่ปุ่นก็เก้าชั่วโมงแปดเก้าชั่วโมง จากญี่ปุ่นถึงแวนคูเวอร์ประมาณสิบสี่ชั่วโมงนะคะ ประมาณสิบสี่ สิบสี่ชั่วโมง โอเคพอถึงแวนคูเวอร์มันอยู่ในแคนาดาแล้วเราต้องไปออกด่านเราต้องไปสแตมป์แม่นบ่ค่ะ ไปสแตมป์ไปสแตมป์เรียบร้อยแล้วเราก็ไปเอากระเป๋าแล้วก็ไปโหลดเอ่อเครื่องใหม่ แต่ว่าของข้อย เพิ่นซื้อตั๋วให้ข้อยแบบว่าข้อยบ่ต้องออกไปแวนคูเวอร์ให้ต่อมาพี้เลย คือโตเอ้ยกรุงเทพ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นแวนคูเวอร์ แวนคูเวอร์ โตลอนโต สิ่งหนึ่งอ่ะข้อยสิเว้าให้เจ้าฟัง พี่น้อง เจ้ารู้บ่ว่าข้อยมีเงินจักบาท อยู่ในกระเป๋าข้อย ข้อยบ่มีบัตรเครดิต ข้อยก็บ่รู้ว่าเงิน เอ่อ สิใช้เพื่ออิหยัง เพิ่นสิมารับข้อยสนามบิน เพิ่นรู้เที่ยวบินข้อยตลอด เอ่อ ว่าลงจักโมงจักโมง ทั้งเครื่องบินนี่ฟรี แต่สิ่งหนึ่งที่บ่คาดคิด ทั้งเครื่องบิน จากแวนคูเวอร์มาโตรอนโตหกชั่วโมง บ่มีหยังกิน ต้องซื้อ หิวข้าว เกือบบักตาย แล้วเงินในกระเป๋า มีเงินอยู่หนึ่งร้อยบาท พี่น้องแบงก์สีแดงใบร้อยใบเดียวคอลออยู่ในกระเป๋าอะ บ่มีหยังเลย ข้อยคือมาได้ ข้อยงึดเจ้าของ ข้อยแบบถ้าเกิดเขาบ่มารับล่ะ ผู้ใดสิเฮ็ดจั่งใดข้อยสิ